ตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าไว้ว่า สิ้นปีนี้อยากจับเงินสิบล้าน
โอ้
อยากจับเงินสิบแต่ว่าไม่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 ได้ขายหมูกรอบได้สิบล้านนะคือมันคือต้องบอกหมูกรอบมันเป็นตัวพาเงินมาหาเราเช่นเราได้พรีเซนเตอร์เราได้พรีเซนเตอร์เราได้เราได้งานเราได้รีวิวเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คาดว่า
แต่เราได้มาแล้วได้ปะพี่ เออ
น่าจะถึงแล้ว อย่างเงี้ยครับ
เห็นลุยงานแปดสิบวันเลยใช่ไหมครับพี่อาร์ตลุยงานแบบ
อะไรนะฮะ ใช่ครับรอบนี้ทำลายสถิติมากครับรอบนี้ปกติเมื่อเมื่อตอนตอนอยู่ช่องสามเคยทำงานหกสิบสามวันไม่หยุดเลยตอนนี้ทำลายสถิติคือคือไม่ได้ถ่ายละครอย่างเดียวนะครับมีอีเวนต์มีรายการมีอ่านข่าวมีขายหมูกรอบออกบูธมีมางานอย่างเงี้ยครับแปดสิบวันติด
อืม <chuckles> เออ
ไม่ได้หยุดเลยครับก็อย่างเงี้ยวันนี้ก็จริงๆเป็นงานบวงสรวงพระศิวลึงของพี่ชูชัย
อืม
ก็วันนี้ก็เห็นประมูลกันสนุกสนานเลย
เออ
นะฮะครับผม
ส่วนตัวเรามีความเชื่อเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือผมผมเป็นสายมูนะแต่ว่าเป็นมูแบบเป็นมูแบบที่ที่มันที่มันสามารถพิสูจน์ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรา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 ไม่เราไม่นับเราไม่เราไม่บูลลี่ความเชื่อใครอ่ะอ่าเราไม่บูลลี่ความเชื่อใครเราเราสามารถเข้าได้กับทุกความเชื่อแต่อยู่ที่เราเองว่าเราจะเชื่อแบบไหนอือฮึ
อืม อืม
เมื่อกี้ได้มีขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ได้ถือเป็นของพิงโกฮะก็บอกว่าให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ได้มีสตังค์เท่า เสี้ยวหนึ่งของพี่ชูชัยก็พอละ <laughs> ไม่จริงๆเรารู้จักพี่ชูชัยมานานมากแล้วฮะประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ชูชัยก็ให้คำแนะนำอะไรดีๆแล้วก็จริงๆตอนเปิดตอนเปิดที่ชูชัยบุรีนี่ผมก็มา
อืม อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเจอในรอบประมาณเกือบ เกือบสิบปีมั้งไม่ได้เจอพี่ชูชัยเลยได้คุยกันแต่คุยกันแต่แชทคุยกันแต่โทรศัพท์เพิ่งได้เจอกันนะฮะ
อืม
มีโอกาสจะกลับมาไหว้อีกไหมคะ
มีมีกลับมาพักที่นี่ป่ะแล้วก็มามามาไหว้ด้วยได้ฮะใช่ฮะครับ
เออ
อ่าพูดถึง
มีอะไรไหม
เอา
อ่ะหมูกรอบเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
จ้ะ ตอนนี้ดีครับตอนนี้ก็เรียกว่า คาดตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าไว้ว่า สิ้นปีนี้อยากจับเงินสิบล้าน
โอ้
อยากจับเงินสิบแต่ว่าไม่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 ได้ขายหมูกรอบได้สิบล้านนะคือมันคือต้องบอกหมูกรอบมันเป็นตัวพาเงินมาหาเราเช่นเราได้พรีเซนเตอร์เราได้พรีเซนเตอร์เราได้เราได้งานเราได้รีวิวเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คาดว่า
แต่เราได้มาแล้วได้ปะพี่ เออ อืม
น่าจะถึงแล้ว
เออ
น่าจะถึงแล้ว
เอาก่อนหน้านี้เราแบบว่าเหมือน
คือจะบอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใครดราม่าทุกคนไม่ใช่นะ
เออ
เราผมเก็บมาสิบเจ็ดปีนะ
อ่า
อ่าสิบล้านแรกก็คือก็คือบ้าน
เออ
บ้านรถต้องหลายกี่หลายหลายขั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เอ่อที่เราตั้งเป้าไว้ว่า เราอยากมีเงินสดที่เป็นเงินสดที่อยู่ในบัญชีอยู่ในเซฟก็ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีประมาณสักสักสิบล้านสิ้น
อืม
ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งได้แล้ว
ปี ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งก็ได้แล้ว
เออ
อ่าครับอือ
รู้สึกไงว่าแบบ ใจไหมคะหรือว่าแบบยังไง
รู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่าตอนนี้ในโซเชียลต่างๆ ใครใครจะบอกว่าอวดก็ก็อวดเหมือนเดิมนั่นแหละนะก็อวดเหมือนเดิม ไม่ได้อวดฮะแต่ว่าเราเราอยากให้ออกจาก safe zone ตัวเองเอาอยากให้ทำมาหากิน
อืม
ไม่ได้ผมไม่ได้เอาความสำเร็จของผม เป็นบรรทัดฐานว่าคุณต้องทำเหมือนผม
อ่า
คนเราต้นทุนไม่เท่ากัน
อ่า
บังเอิญว่าพอดีผมอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง ก็เลยขายของได้ แต่ในที่นี้ผมสะสม แต่ว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายนะครับ ผมอยู่ในวงการ สิบเจ็ด ปี สะสมชื่อเสียงมา สิบเจ็ด ปี กว่าจะมีวันนี้ กว่าจะแบบไม่ได้มีพรีเซนเตอร์ กว่าจะมีธุรกิจที่ทำตอนนี้เป็นหมูกรอบก็ดีได้ละครก็ดี ก็เก็บสะสมรอมริบมา ก็ตอนนี้ก็เรียกว่าถ้าเป็นหนี้เสียแบ็คลิสต์อะไรเงี้ยไม่มีแน่นอน เราเรา clean เราเคลียร์หนี้เสียหมดละ เราเคลียร์เนี่ยเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งที่เราผมเคยลงไปว่าผมเหลือเหลือเหลือหนี้อยู่ล้านหนึ่งแต่ผมก็อยากให้มันเป็นหนี้อยู่แบบนี้เพื่อเพื่อให้เรามีกำลังที่จะแบบเหมือนเหมือนผ่อนไปเดือนละหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งซึ่งตอนนี้เรามีเรามีดองไว้ธนาคารที่ผ่อนบ้านเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท
อ่า อืม โอ้
หมายถึงเราเราจะเราจะเริ่มผ่อนอีกทีอ่ะก็คือปีหน้าเลย
อ่า
ปีปีหกแปดเลย คือผมใส่ไว้เลย
โอ้
เพราะว่าผมผมติดแค่เหลือเหลือแค่ผ่อนคอนโดอีกเดือนละหมื่นบาท ก็ผมใส่ไว้แสนสองซึ่งเราจะจะไปผ่อนเริ่มผ่อนใหม่อีกทีหนึ่งก็คือมีเวลาหาเงินยาวหนึ่งปี
อืม
แล้วก็ผ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ซึ่งตอนนี้ก็
เทคนิคให้ตัวเองขยันเหรอคะ
จ๋า
เป็นเทคนิคให้ตัวเองขยันเหรอ
หมายถึงอะไร
เวลาแบบให้
เทคนิคที่ทำให้ตัวเองดูขยัน
อ๋อเทคเทคนิค
ไม่มีหนี้
ขึ้นไหม
ตอนนี้อย่างที่บอกครับ ก็ตอนแรกผมอาจจะดูอยู่ในโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบว่าเออเป็นคนเป็นคนแรงเป็นคนนู่นเป็นคนนี่เป็นคนนั่นแต่ตอนเนี้ยสามารถพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมทำมันคือมันคือ
เออ
mindset ที่สำหรับผมมันคือ mindset ที่บวกที่ขยันทำมาหากิน ไม่ดูไม่หมิ่นงาน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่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 ดูถูกไม่ดูถูกอาชีพใครทั้งนั้นว่าว่าว่าใครจะทำมาหากินอะไร
อืม
สนับสนุนกันเราเห็นใครดี เราเห็นใครได้ดี เราอวยพรเขา เราเห็นใครทำไม่ดี เราแค่มองเขาแล้วอย่าไปทำตาม
อืม
ไม่บูลลี่ใครไม่อะไรใครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นลุยงานแปดสิบวันเลยใช่ไหมครับพี่อาร์ตลุยงานแบบ
อะไรนะฮะ ใช่ครับรอบนี้ทำลายสถิติมากครับ
stop แปดสิบวัน
รอบนี้ปกติเมื่อเมื่อตอนตอนอยู่ช่องสามเคยทำงาน หกสิบสาม วันไม่หยุดเลย ตอนนี้ทำลายสถิติคือคือไม่ได้ถ่ายละครอย่างเดียวนะครับ มีอีเวนต์มีรายการมีอ่านข่าว มีขายหมูกรอบออกบูธมีมางานอย่างเงี้ยครับแปดสิบวันติด
เออ
ไม่หยุดเลย
ไม่ได้หยุดเลยครับ ก็ก็ร่างกายตอนนี้ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เออ
อ่า
เหลืออีกเหลืออีก ผมจะหยุดได้หยุดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวาก็คือยี่สิบห้าธันวาจะได้หยุดวันแรก ก็เหลืออีกแค่ยี่สิบเกือบเกือบยี่สิบวัน แต่ร่างกายยังโอเค ร่างกายยังเฟรชมาก จ้างได้ฮะ
พี่อาร์ตตั้ง พี่อาร์ตตั้งเป้าจะมีของขวัญหรือว่ารางวัลชิ้นใหญ่สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ของตัวเองยังไงบ้าง
ส่งท้ายปีให้ตัวเอง
ปีหน้า
คือตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ ในสำหรับฐานะอย่างผม ฐานะอย่างผมที่ผมเป็นเด็กแบบเด็กบ้านจนมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ณ ทุกวันนี้มันมีเกินเกินที่เราหวังไว้ละ ที่ดินมีแล้ว บ้านมีแล้ว คอนโดมีแล้ว ทรัพย์สินพ่อพ่อแม่ที่ให้ไว้ครบหมดแล้ว หนี้แบ็คลิสต์ต่างๆที่เป็นแบ็คลิสต์ทั้งหมดไม่มีเลย
อืม
ตอนนี้คือคือถ้าถ้าถ้าเป็นเครดิตเครดิตคือเป็นบวกธนาคารสามารถให้กู้ได้เลยเต็มที่เพราะเราเป็นบวกมากเราจะผ่อนไว้ตลอดคือตอนนี้พอก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวขอปีหน้าที่บอกว่าตอนนี้เราซื้อที่ดินไว้
อ่า อ่า
อยากทำอสังหาเล็กๆก่อนขอแต่ขอแต่ขอศึกษาก่อนว่า มันจะมีข้อได้ข้อเสียยังไงในในในธุรกิจนี้เพราะว่าเราเป็นน่าจะเป็นมือใหม่คือเราไม่อยากเราไม่อยากเอาเงินสิบล้านที่เราหาไปลงแล้วแล้วแล้ว มันเสียไปเลยแต่บางคนก็เราผมก็ไปศึกษาแล้วไม่ต้องเอาเงินตัวเองลงเป็นเป็นเป็น presale ไป
อืม
แล้วก็เอาเงินกลับมาก่อนแล้วก็โบ
ที่ดินซื้อที่ไหนครับพี่อาร์ต
ที่มหาชัยเลยครับมหามีมหาชัยกับที่เอ่อ สีคิ้วสีคิ้วครับอือ
อืม
บอกได้ไหมคะว่าจะเป็นธุรกิจ
อสังหาเป็นบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยครับเป็นบ้านเดี่ยวอาจจะแบบสามสามสามหลังห้าหลังก่อนอะไรประมาณนี้ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โตไม่ใหญ่โตแต่อาจจะทำดีหน่อยอะไรเงี้ย
ทำมาเดี่ยวขาย
แล้วธุรกิจหมูกรอบเราจะมีการขยายต่อไปแบบว่าเปิดขายแฟรนไชส์เออ
ยังในรูปแบบไหนยังไง
ธุรกิจแฟรนไชส์กำลังกำลังกำลังดูดู plan อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเกี่ยวกับพวกปัญหาเรื่องหมูเถื่อนด้วยอะไรด้วยเราก็ยังยังยังไม่อยากให้มันแบบวงกว้างมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวคนจะแบบเฮ้ยอาร์ตเอาหมูจากไหนมาวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องเปิดสอนน่าจะ
อืม อ่าอ่าอ่า
น่าจะเริ่มคิดมกราว่าจะหาที่ตรงไหนที่ทำหรือจะเอาที่ตรงที่เราซื้อไว้เนี่ยแบ่งส่วนหนึ่งเป็นโรงสอนทำหมูกรอบอะไรเงี้ยครับอืม
อืม อ่ามีคนติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับพี่อาร์ต
มีมีมีต่อมาติดต่อมาเยอะครับแต่ว่าตอนเราตอนนี้ที่บอกแปดสิบวันไม่ได้หยุดนักเรียนคงด่าถ้าเกิดไม่ได้ไปสอนเออ
เออ
เออครับ
ตั้งเป้าสักร้อยล้านดีไหมคะต่อไป
อุ้ยสาธุครับผม ยังไม่ถึงขนาดนั้นชอบหาความสุขเล็กๆให้ผมชอบชอบที่บอกหาความสุขเล็กๆคือ ผมอยากได้เงินล้านหนึ่งก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วได้แล้ว อยากได้เงินสองล้าน นะทุกวันนี้พอมันมีเริ่มมีเจ็ดแปดล้านอยากได้สิบล้านพอแตะสิบล้านก็ยังอยากได้แค่สิบเอ็ดล้าน
อืม
สิบสองล้านขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่อยากได้แบบได้แค่เลขศูนย์ศูนย์ไม่มีค่าแต่มันอยู่ข้างหลังมันจะมีค่าทันที
เออเออใช่
นึกออกไหมเราก็อยากได้แค่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขึ้นไปเรื่อยๆนะให้มีความสุขต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆอืม
คือไม่ได้ทำอะไรเกินตัวมาก
กระโดด
ใช่ครับแล้วผมก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยที่แบบทุกวันนี้ก็ยังขับ ฟอร์จูเนอร์ธรรมดารถมีบี
เออ
เอ็ม ก็ไม่ขับก็ก็ยังก็ยัง
แต่ก็มีอยู่
เรียกว่า ก็ก็มีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ขับเพราะว่าเราเรารู้สึกว่ายัง ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องสิ้นเปลืองเพราะว่ายังอย่างน้อยก็ต้องมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ปีเนาะ
happy มากครับ happy มาก
โอเคฮะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ